สวัสดี
ครับผม
ก่อสร้างอีกแล้ว จัดบ้านใหม่นะครับยังรกๆอยู่เดี๋ยวจะพามาให้ดูวิธีการให้อาหารงูนะครับใครที่ไม่ชอบก็กดข้ามไปได้เลยนะฮะบักอันนี้มันรู้เนี่ยออกมาเลื้อยโชว์นี่อันดับแรกคือเราต้องเอาหนูนะครับที่เราไว้ในช่องฟิชนะครับเอามาจี้ไฟแบบนี้นะฮะเพื่อให้เขาละลายแล้วก็สร้างความร้อนนะครับภาพอาจจะค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะฮะเดี๋ยวต้องรอให้หนูอุ่นกว่านี้ก่อนนะครับงูเขาจะฉกเนี่ยต่อเมื่อเขาสัมผัสได้ว่ามีความร้อนนะครับ ไม่เหี้ยเอ้ยใจเย็นนี่ เหี้ยเอ้ย <laughs> วันนี้มึงกินดูจังเลย เฮ้ย ใจหายหมดเกือบโดนมือกูตกใจมากเลยนะเนี่ยเอาเข้าจริงเลี้ยงมาจะปีแล้วก็ยังไม่ชิน <laughs> อย่างที่รู้กันนะผมงูก็เป็นสัตว์ที่แบบว่าไม่ได้เชื่องหรอกนะครับมันก็เป็นนักล่านะไม่ได้มีสมองที่จะจำคนได้หรอกนะครับมันก็เห็นว่าความร้อนเท่านี้มันสามารถกินได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยฉกนะครับอย่างคนเราแบบมันจะไม่ค่อยฉกเพราะว่ามันคำนวณดูแล้วว่าโหตัวมึงใหญ่กูกินไม่ไหวอะไรเงี้ยก็สู้ไม่ไหวก็จะเลื้อยหนีอย่างเดียวนะครับวันก่อนผมเคยเอาโทรศัพท์แบบที่เพิ่งชาร์จแบตเสร็จเอาไปวางไว้ข้างๆมันก็จะฉกโทรศัพท์นะเพราะว่ามันคำนวณแล้วว่าอ๋อขนาดเท่านี้กินได้อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวงงทำไมผมถึงถอดเสื้อเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็ไปทำงานกันวันนี้นะครับ3 2 1โวโอเคครับผมอาบน้ำท่าเรียบร้อยนะครับวันนี้มีงานนะครับผมถ่ายงานลูกค้าของ ohana นะครับเดี๋ยวไปถ่ายที่สนามบอลแล้ววันนี้จะได้เจอกับบักโน่ด้วยนะครับผมบักโน่คือแก๊งเซียนหรั่งนั่นแหละครับผมนะฮะ
มันโซภา
หมอเสียใจด้วยนะครับ คนไข้กำลังสิตาบอดครับ
หืมรถต่ำซื่อๆมันสิตาบอดหรือเปล่าครับหมอ
บอครับ เราดื่มสุราขาวหลายโพด
หัวหาพอมึงบ่
วันนี้ก็มาหาเราด้วยมาเล่นในคลิป ohana ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นผมบ้างนะครับผมใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่และทานข้าวด้วยขอให้ทานอย่างอร่อยเลยนะครับ อุ้ยลมแรงลมแรงลมแรงโอเค ไปดูนะวันนี้เกิดอะไรขึ้นผมบ้าง3 2 1ไป โอเคครับผมถึงสถานที่ถ่ายทำแล้วก็คือสนามบอลนี่เองนะฮะแล้วก็มีของมาเยอะมากมายมีทั้งของเก่าและของใหม่2กล่องนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับกล่องเบลเลอร์เทอร์เลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันน้องแอล
เขาบอกว่ากล่องขาวเป็นดั่งคนดูแล ohana จึงเปรียบเหมือนคุณหมอผู้อ่อนโยนที่คอยดูแลพี่ๆกล่องดำเปิดดูนะจะรู้ความหมายของน้อน
เปิดดูซะ
อันนี้คืออะไรครับแล้วพี่อาร์มได้อะไรไปบ้าง
เป็นตุ๊กตุน
กล่องสุ่มปะ
ใช่ไม่รู้
ไม่กล่องสุ่มตุ๊กตาปะวันหนูเพิ่งไปฟิวเจอร์มาใช่ไหมแล้วหนูก็ไปอยู่ที่ร้านอาร์ตทอยแล้วหนูรู้สึกว่าช่วงนี้หนูอยากเก็บอาร์ตทอยมาก
อาร์ตทอยคืออะไร
พวกกล่องที่เขาแบบว่าเป็นงานศิลปะที่เป็นโมเดล
มันเป็นตุ๊กตุ่นที่ก็ไม่รู้จักอ่ะ
ใช่ ใช่จริงๆด้วยอุ้ยใช่จริงๆด้วยว่าเราก็จะต้องซื้อหลายๆอันใช่ไหมก็เก็บใส่กล่องสวยๆโชว์ว้ายเป็นหมอจริงด้วยน้องเขารู้ได้ไงอ่ะหรือตั้งใจซื้อให้เป็นหมอเพราะว่ามันมีหลายตัวไงอุ้ยหนูเพิ่งลง story IG หนูไปเองที่หนูเขียนว่าอยากได้ทุกตัว
แสดงว่าสมพงษ์กันนะครับ
อุ้ย
เมื่อวานพี่เปิดที่ไม่เข้าใจก็คืออะไร
สวยเลยอ่ะ
เอาไปตั้งโชว์ที่โต๊ะมัน
ขอบคุณค่ะแต่ตอนนี้โต๊ะหนูแบบแย่ละ
ที่เหลือนี้ก็คือกล่องที่จะเอามาแจกเพื่อนๆที่เปิดครั้งที่แล้วแล้วกันเดี๋ยวนี่จะมาเปิดกล่องใหญ่นะครับไม่รู้ว่าคืออะไร เสื้อผ้ากางเกงนี่ของเอลแซง อะไรกับเอลแซง กูก็ไม่รู้เดี๋ยวกูเปิดให้ดูจะมีกล่องนึง เอาก่อน
หนูได้ของเยอะเกิน
อันนี้นี่มีจดหมายสวัสดีครับพี่อาร์มแล้วก็พี่โอนาทุกคนนะครับผมติดตามตั้งแต่สมัยถ่ายอยู่สนามหญ้าข้างบ้านพี่อู๊ดเนี่ยเวลาดูคลิปพวกพี่มันเหมือนได้ถอดสมองดูเหมือนนั่งดูโดยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมก็หัวเราะไปกับคลิปพวกพี่นะครับแล้วก็เป็น6 ปีเต็มๆที่ผมดูพวกพี่มานะครับผมมีความสุขมากๆจริงๆแล้วก็เป็น6 ปีที่ผมป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาตลอดเวลานอนเนี่ยผมต้องเปิดทีวีไปด้วยไม่งั้นนอนไม่หลับนะครับผมและผมก็ได้เปิดมาดูช่องพี่ได้ดู3 ปีแล้วครับผมมันทำให้ผมเหมือนมีเพื่อนอยู่ตลอดเวลาขอบคุณพี่จริงๆนะครับที่เป็นยานอนหลับให้ผมทุกคืนอันนี้เป็นร้านของผมเองนะครับผมชื่อร้านว่าอะไรบุ๊ก
คลาฟคู
ครับครูสโตนะครับผมเป็นร้านกางเกง custom นะครับผมอยากส่งให้พี่นะครับผมน่าจะเหมาะกับพี่มี2กล่องนะครับมีของขงจื้อแล้วก็พี่แอลด้วยนะครับ
ว้า
กางเกง custom นะครับเอาผ้ามาเย็บๆติดกัน
ว ดีมาก เท่เลยก็
เฮ้ยหมวกสวยมาก
มีอีกอันนึงด้วยนะสวยมากๆแน่ๆ
เอาดีอันนี้แบบสีน้ำตาล
หนูได้หลายตัวเกินพี่อาร์ม
เขาชอบไง
ดูดิเขาให้หนูเยอะเกิน
ดูที่จะเปิดที่
เฮ้ยอุ้ยหนูได้เสื้อแบบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยครบเซต
ไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นอีกรอบนึง
สวยสวยสวยแกะดีแกะดีก่อนมีกระดุมเฮ้ยสวย
ใช่ดูดิ โอ้ยมันสวยมากเลยอ่ะแล้วก็ใส่คู่กับกางเกงตัวนี้ด้วย
ครบเซตโอ้โหเหมือนคนขี่ม้าเลย ขอบคุณเขาก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวของที่ไม่มีชื่อยังไงก็เดี๋ยวแจกให้เพื่อนๆแล้วกันนะไอ้อองเหลืออันนึง อันนี้ก็เป็นกระเป๋า
โอ้ยหนูได้ของเยอะเกินขอบคุณค่ะ
กระเป๋าผ้าของร้านเขา
ได้ใช้แน่เลย
แสดง
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับผมขอบคุณมากที่ส่งมาแล้วกันนะครับผมใครสนใจก็ไปตามได้นะครับผมที่ขึ้นให้เมื่อสักครู่นี้ IG หรือว่า Instagram หรืออะไรก็แต่ช่องทางติดต่อนะครับโอเควันนี้เช่นเคยทำงานเหมือนเดิมรอคนมานะครับผมเราก็มาก่อนอีกแล้วทุกครั้งไปนะครับมานั่งรอโอเคข้ามไปก่อน นี่เดี๋ยวกระเป๋าผ้าครับ
29 Automobile
สบอนครับแหมใส่เสื้อดีเจอ๋องซะด้วยเชิญครับโอ้โหทำแบบว่า อันนี้ครับเป็นกางเกง
ครับ
custom ครับเสื้อผ้า custom อันนี้ฮะ
ทำไมของอะไรเยอะแยะจังเลย
ตุ๊กตาได้หรือเปล่า
โอ้
โอ
ยก่อ้น
ยแจกไม่หยุดเลย
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นพี่ใหม่อะ
ลำบากเนี่ยลำบากเนี่ยเอาทีละคนเอามานั่งอ่านก่อนอันนี้ของดิวก่อนอ่านก่อน
สิ่งที่ได้คือชื่อของโมเดลตัวนี้อ่านออกเสียงคล้ายดิวเราลองให้ต่างชาติพูดขาในแอปภาษาฮ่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 าและบนหัวเป็นตัวดีด้วยค่ะแค่นั้น
อันนี้ของดิวของสบอนครับอ่านครับ
อายุเยอะที่สุดในกลุ่ม แต่คนในกลุ่มไม่ค่อยเกรงขาม และตัวที่คุณซาบอนได้ชื่อว่าแอมน็อตคิด
แอมน็อตคิดนะครับตัวนี้ครับเอากันเลยดีกว่ากันเลยดีกว่ากันเลยดีกว่ามาดูหน่อยดิมันตัวไหนตัวอะไรดูส
I'm not kid เฮ้ยถ้าไม่แกะละกวางได้ปะวะ
อะไร
บุ๊กว่าไงวะบุ๊ก ไม่โอเค
มึงไม่เอาสายพันธุ์เดียวกันหน่อยแทะก็ได้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อุ้ย
เจ้าบุ
เดี๋ยวดิมันมีหนวดให้แต่งนี่ เป็นแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กนี่
อ้
มีดูไอ้ดิ
ใส่อย่างงี้
าวนึกเป็นจานบิน
วเฮ้ย อันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวยสีสวย
เฮ้ย ขี่พิงเกิลอยู่
อันนี้สีสวยลูกค้าด้วยนะน่ะโอเคขอบคุณน้องเขาหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผม
โอเคนะเดี๋ยวคนมาเรื่อยๆก็จะแจกให้ทุกคนแล้วกันนี่ใส่หนวดแล้ว
ทำไมหน่อมแนมจังเอาพี่
กูถอดติดได้ไง
อ๋อเป็นแม่เหล็กเหรอแม่เหล็กเหรอ
เท่ไหมล่ะ
ตอนนี้แก๊งบักโน่มาแล้วนะครับผมแก๊งเซนหลังนั่นเองนะครับสวัสดีครับยูทูบเบอร์ครับสวัสดีครับ ถ่ายมาถ่ายกลับครับ ไหนเห็นถือกล้องนี้ถ่ายกลับแล้วดิ นี่อันนี้มีกล้องใหม่กล้องใหม่กล้อง
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่อาร์มครับ
เราดูสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันแล้ว
ครับผม
จริงๆอยากเจอนานแล้วก็เลยเอางานนี่แหละมาเป็นตัวเชื่อม
ตัวชี้แนะ
ตัวเชื่อมใช่ตื่นยังครับเนี่ย
ครับผมครับ ตื่นแล้วครับพี่เมื่อคืนนี้เล่นเกมทั้งคืนเลยครับ
ตื่นแล้วนะ อ๋อ
เสียไป3,000ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนักธุรกิจ
อ้าวอันนี้ก็ยูทูบเบอร์หรือเปล่าเนี่ย
โหลดการ์ดอยู่พี่
กูนึกว่าเอามึงเอาตัวนี้มาถ่ายแก
เอาวันนี้มาเจอกัน
กล้องหน้ากล้องหน้าถ่ายกล้องหน้า
โอ้โหมีแต่คนถือกล้อง เอาสบายวันนี้เล่นกันนะ
ครับพี่ได้ครับ
โอเค รอคนมาครบเขามาครบแล้วเรายังมาไม่ครบยิบหายพวกยี่นี่สายทุกทีโอเคเดี๋ยวก็ถ่ายดูคร่าวๆว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะข้ามไปก่อนโย อันนี้ครับกระเป๋าเดมีนครับ
เฮ้ย
คนส่งมาให้พร้อมกับเสื้อผ้า custom ครับเชิญครับเชิญนั่งครับ
เฮ้ยให้กูขอบคุณเขาก่อนดิขอบคุณที่ส่งมานะครับสวัสดีครับมันยากอยู่แล้วสิวันนี้
ขอบคุณขอบคุณครับ นี่มาแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอพี่
โน่โน่มือหนึ่งโน่
ไม่ผมคิดไว้แล้วผมก็ได้ครับพี่ใช่ครับ
มือหนึ่ง
เฮ้ยมึงใช้แขกรับ
คิดไว้แล้วผมก็เลย
มีอะไร
เชิญยกของแน่เนี่ย
ก็มือยกไหมพี่ มือถือกล้องอยู่
อันนี้ขวางไหมให้ผมเอาออกไหม
มันเป็นไรอันนี้สนามเขา เอานั่งก่อนครับ
กินข้าวพี่ตามสบายครับ
ข้าวกู
รู้แล้วว่าพี่เหมือนอะไร
เหมือนอะไร
Some time to ride
Time to rise
วันด้า
in the morning side
แล้วเนี้ย อาบน้ำยังไม่เสร็จนี่นา
ยังไม่เสร็จเลยครับผม
อาบน้ำยังไม่เสร็จ
สบอนเศร้าหลินจริงเว้ยหัวโล้นด้วยไอ้เหี้ย
น้ำหมด
หา
เฮ้ยทำไมเท่อยู่คนเดียวอ่ะเราอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่คุมโทนสีให้กู
โอ้ดูดิ
ก็มันเลือกให้กูอ่ะ
เอ้า
ไอ้เทป
ไม่ต่อให้เลือกอะไรคนใส่มันเท่มันก็เท่
เออ
ถูกปะ
ไอ้นี่พูดจาดี
นะพูดจาเข้าหู
ไม่มันพูดจาการคนทะเลาะกัน
กันคนทะเลาะกัน
ไอรอนแมน
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ
อะไรนะมันชื่อนะไอตัวนั้นนะ
ตือตือจาวิสตือดือดือดือ
จาวิ แต่งตัวให้ข้าสิ
ตือตือตือดุน
แกนล่างแกนบนจาวิทงงจาวิทงงจาวิทงงอยู่
ตือดุน เอาตอนเสร็จเลยกันตือดุน เท่เลยแต่งตัวนี้แต่งตัวเท่กว่าคนอื่นเขาเลยอะ
กูว่าลำบากคนอื่นเขามากกว่า
ตือตือตือดือ แต่ว่าวันนี้หนูได้ลาบก้อนโตมาแล้วว่ะพี่
อะไรวะ
ทองพี่ป้อง
จริงเหรอ
2 บาท
ช็อกโกแลต
เอ้าช็อกโกแลตวะ
เฮ้ย
เขาบอกช็อกโกแลตอะ
อุตส่าห์ไปบวกเป็น2 บาทมาแล้ว
พระก็พระปลอมนี่
ตอนแรก5 บาท
อุ้ย
ถ้าพระจริงนะ
เอาออกมาจาก
ต้องเดินบิณฑบาตได้
เดินดิเดินเดินเดินเลยเดินเดินเดินอุ้ยพี่ใส่ไม่ดีเลย ตืดตืดเดินนี่มันนานมากแล้วนะกล้องก็นานมาก
นานจริงถ้าเกิดมีศัตรูนี่ศัตรูหายโดนยิงตายเนี่ย ไม่ได้สู้เลยเนี่ย
อ๋อจังหวะนี้ต้องใส่ชุดเทพไปสู้กับศัตรู เดี๋ยวนี้พี่ให้ยังโอมมาแต่งตัวให้เลยเหรอ
ใช่ครับผมยังงอมาดาหัวลายโอ้โห
ไม่ร้านแล้วไม่ร้านแล้วไม่ร้านแล้ว
โอ้ยไม่ร้านแล้วไม่ร้านแล้ว
ติดหล่อไปแล้วไอ้เหี้ยหมูยอติดหล่อไปแล้ว
ไอยอผมตรง
จริงๆนี่ไอ้หมูยอเนี่ยถ้าเกิดดูรูปสมัยก่อนเนี่ย
เหมือนเส้นหลังเลย
เหมือนโน่เลยนะ
ใช่
ด้านมันยืดผมไง
ยืดผม
มาดูนะมันดูหน้ามันดินะ
จบเลยกลายเป็นพี่แนบแทน
ยืดผมละหล่อแล้วโอ้โห
เขาบอกแฟนเขาชอบเกาหลี
อ๋อเหตุผลของนี้เองตืดตืดดื้อดื้อใกล้ละ ใกล้ละ ตืดดุน ตืดดุน
กล้องวน8 รอบไม่ได้
ตืด
แค่นี้ก็ได้มั้งไม่ต้องนี่ได้มั้งว่าเดี๋ยวจะนั่งอย่างนี้ใช่ปะล่ะ
เอาเดี๋ยวดิ
ไม่จริงๆจริงๆให้นั่งอย่างนี้มันจะมีล้อตรงนี้พอดี
นี่ก็ได้นี่
เหมือนน้องเขาจะไปงานโรงเรียนอ่ะ แล้วพ่อแม่เขาแต่งให้แบบว่า
สรุปไม่เป็นทุกข้อที่กล่าวมาเป็นคนบ้าค่ะ
แต้ม ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย แต่กูเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
ยิง
เฮ้ยมีที่คาดผมอยู่
มีคาดเป็นอาวุธเป็นอาวุธ
ที่คาดด้วยใส่นี้ด้วย
อ๋อมันเป็นอาวุธเหรอพี่
เป็นอาวุธอันนี้แต่งเป็นอาวุธ
ใส่ที่คาดผมด้วย
นี่ตะโขบ
ใส่หน่อย อุ้ยดูเป็นไม่อีกฝั่ง
ตะโขบ
นึงอ๋อไม่ใช่
ลองยิงดิลองยิงดิลองยิงดิ
พี่ชาย อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
ลองยิงดิ ข้าศึกตายแน่มึงเหี้ย
อุ้ยเจ็บเปล่า
ยิงกันดูสิ
แล้วขึ้นไม่ได้
เหี้ยเอาเร็ว
ยิงเข้าหัว
รถถัง
เขียนบทเองกะเท่ไงเป็นอาวุธ นี่ถ่ายของโอน่าเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเซียนหรั่งเขาจะพาโอน่าไปเล่นด้วย
เป็นเกมที่ผม
มีคอนเทนต์
ใช่ที่ผมคิดไว้เลย
ถ่ายที่อีสานเลย
ใช่ที่ผมคิดไว้นานมาแล้วมันจะเป็นปูผ้าใบแล้วก็เอาสบู่เบบี้ไมล์ ลงไปเป็นฟองลื่นๆ
อ๋อลื่นเลยเหรอ
ใช่แล้วก็แต่งตัวแบบแนวแบบเกม Street Fighter
โอ้เสื้อขาวมีภาพตรงนั้นตรงนี้
ใช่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 แต่ไม่ใช่แบบนี้นะ
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้แค่คล้ายๆ
อ๋อ
ใช่พี่แล้วก็เอาท่อตีกัน
ท่อแอร์ป่ะ
ใช่ท่อแอร์
เฮ้ยแล้วมันจะไม่เจ็บหรอ
ไม่เจ็บไม่เจ็บนุ่ม
แล้วก็นับคะแนนว่า
เหรอ
ๆนับคะแนนใคร
ใครจะได้เยอะที่
ตีหนึ่งครั้ง
ตีหนึ่งครั้งได้หนึ่งคะแนน
เฮ้ย
ใช่พี่
ไอ้ที่คุ้นจัดเลยคุ้นมากเลย
เอ๊ะอะไรเนี่ยไม่โอ้ยหมอย หมอยออก
นี่ใส่บ็อกเซอร์แล้วยังมีหมอยอีก
ลูกบ็อกเซอร์ออกมาเลยพี่
คอนเทนต์กูเมื่อกี้ฮะเอ้ยในช่อง ohana
คล้าย
ว่างๆพี่ว่างๆเดี๋ยวพวกผมชวนไปเกี่ยวข้าวบ้านน้องของครับเกี่ยวข้าวตีหนูครับ
เขาจริงๆแล้วเข้าไปนี้ก็มีนะของสาม
หนู
มีอีหนูหลายๆตัว หนูตัวละ1,500
อันนั้นก็ไปตีได้ ใช่แต่ตีแบบไม่จริงจัง ใช่ตีแล้วอันนั้นตีแล้วมีความสุข
ใช้อะไรตีนะอันนี้หนูตามนาใช้ไม้
อันนั้นใช้ท่อแอร์ นู่นนะใช้ไม้ไผ่
ใช้ไผ่
ใช่พี่อันนี้ใช้ท่อแอร์ใช่ไหมฮะแต่อันนั้นเราใช้ท่อหนึ่ง
ใช่ ท่ออะไร
ท่อคน
ท่อคนนิ่มหรือแข็งนะ
ถ้ามันก็แล้วแต่จังหวะ
อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณทุกคนมากคนที่หลังมาก
มากครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาชมสนุกกันเดี๋ยวไปดูในคลิป ohana นะครับ
ครับ
อันนี้ช่อง AO นะ AO Story นะ
เจอกันนะ
จ้า
เจอกันนะ เจอนะ
ย้ายครับย้ายผมได้ออกกล้อง
บอกแม่ผมเลยนะครับเด้อแม่
ครับ ไอ้กูต้องเซ็นเซอร์เหี้ยพี่เวนี่เปิดตูดเก่งเหลือเกิน ไปป้องเดี๋ยวมีของจากแฟนคลับ
กูอยู่นี่อันนี้ออฟ
นึกไอ้ป้องเห็นไหมเห็นนะเห็นนะนี่ต้องให้ทุกคนครับตอนนี้เหลือแค่อู๊ดกับบิ๊กกี้นะครับ
กางเกงเหรอ
ได้นี่
เนี่ย
แล้วก็กระเป๋านี่ด้วย
อุ้ยขอบคุณมากครับ
แล้วก็บานนะนึงครูหาก่อน
นี่กูใช้ชีวิตได้เลยนะ ใช้ชีวิตได้เลยอ่ะ
ใช่อ่านให้ฟังหน่อยไอ้ปกป้อง
ชอบกินอาหารมากและกินเยอะจึงเหมาะกับ2กล่องนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
แสดงว่านี่คือของกิน
ไม่ใช่มันเป็นตัวการ์ตูนที่ว่าเอาเป็นกล่องสุ่มอ่ะเขาเรียกเป็นกล่องสุ่มตัวการ์ตูนอ่ะ
กล่องสุ่มอ่ะ
กล่องสุ่มกูไม่รู้จักหรอกไอ้อองมันรู้
กล่องสุ่มอ่ะ limited 2ตัวเผื่อเปิดได้นี่คือตัวหายากเลย
โอเค
ขอบคุณมากครับ
เดมินอ่านนี่ก่อนอ่านนี่ก่อน
ชอบอะไรดำๆชอบหน่อยภรรยาเหมาะกับสิ่งนี้เลยค่ะ
นี่เลยค่ะเป็นตัวตุ๊กตุนนะครับเอาไปเปิดดูเป็นกล่องสุ่ม
อ๋อจริงเหรอ
ใช่เป็นตัวตุ๊กตุนเอาไว้
แกะเลยไหมเขาอยากดูไหม
ได้ นี่ไงเฮ้ยสวยเนี่ย
แค่กล่องก็สวยแล้ว
แกะสีดำสีดำ
เฮ้ยป้องอย่าแย่งดิ
เขาแกะดิ
ไม่เอาอย่าแย่ง
แกะชอบแกะ
ไอ้ป้องมึงอย่าไปแกะดิ
นั่นไอเอมี่
อ๋อ นึกว่าไอ้ป้อง
เฮ้ย
เป็นถุงสุ่ม
ซองกันน้องส่งกัญชามาให้
ไม่ใช่ตุ๊กตุน
เย็ดเค
มีในนี้ไหม
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ตัวนี้ได้ตัวนี้
เฮ้ยหน้ากดๆด้วย
นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
ผมชื่อ ก๊อตจิครับ
เป็นก๊อตจิ
ไม่ใช่โอ๊ตเด็กวัดนะ น้องแฟนคลับส่งมาให้เขาบอกว่าพี่ชอบอะไรดำๆ
ใช่
อ๋อ เฮ้ยงั้นบิวเอามาให้แก
โอ้ดำ
ไม่ใช่ชอบเนี่ย
ชอบคุย
ขอบคุณมากนะครับน้องสมรกึย
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
น้องไม่ได้ให้มึง
โอเคแจกครบแล้วเหลืออู๊ดกับบิกกี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอแล้วเจอมอบให้นะฮะอันดับท่าแล้วข้ามไปก่อนเดี๋ยว
ยังไม่วาเลนไทน์เลยนะคะเนี่ย
มีดอกไม้แล้วฮะ
โอ้ my god
จริงๆที่อื่นจะเป็นพวงมาลัย
อ๋อที่นี่ดอกไม้
อันนี้เป็นดอกไม้เอ๊ะมารับรถครับเพราะว่าเราขายยาลินินไปแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวเราตั้งชื่อใหม่
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกลายาลินินนะฮะจากลากันแล้วอัปเกรดนิดนึงเปลี่ยนค่ายด้วย <laughs> บ๊ายบายนะยาลินินบ๊ายบายนะเดี๋ยวเอาของก่อนมีของอยู่ ใช่ สายชาร์จ
บ๊ายบายนะ โชคดีนะ
บ๊ายบายนะครับยาลินินบ๊ายบายนะฮะ Mazda CX-5 นะคะ
อย่าเอาหัวเป็นโรงเรียนอีกนะคะ
หมวกยังเลอะอยู่เลย ขอบคุณครับ ทะแดน สวยงามผมก็ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะคะ ว้าว
โอ้ดูหัวเลยเนี่ย
เดี๋ยวหนูถ่ายรูปพี่กับรถ
ไม่เอาไม่ถ่ายไม่ถ่ายครับไม่ถ่ายครับ
เดี๋ยวไม่เดียวนั่นแหละถ่ายปกติ
ไม่เอา
เขินเหรอ
เขินเอาโบออกด้วย
เดียวขอลูกเดียวเก็บไว้ไม่ลง
โอเคโอเคโอเค
ถ่ายรูปไหมคนนี้แต่งรถให้แต่งไปยิ้มไป
สุดยอด
ผลงานของแต่งเลยค่ะขอบคุณค่ะ1 2 3ขอบคุณค่ะ เอารถกลับบ้าน
โอเคคันนี้แหละ
กุญแจหรือยัง
ไม่รู้
นี่กุญแจอยู่นี่นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะพี่วิขออนุญาตที่จะอธิบายการใช้งานของผลิตภัณฑ์ให้นะคะโอเค ไอ้จื้อ
เขาให้เหรอ
เออ
พี่ได้กุญแจยักษ์ปะเนี่ย
นี่
ไม่
ได้
โบยักษ์โบยักษ์
โบยักษ์เหรอ
โบแดงแสลงใจ
มอบดอกไม้โอ้โหทำไมพุงขนาดนี้ล่ะเนี่ยฮะ
เอ้ยบอกกล้องด้วย
ทำไมพุงขนาดนี้เนี่ยฮะ
เออมองกล้องเหรอ ไอ้เปิดออกมา
เฮ้ยทำไมตัวเหม็นจัง
ไม่อะไรแขนหนู แขนหนู
ตัวใหญ่จังเลยตัวใหญ่จังเลยตัวใหญ่จังเลยตัวใหญ่เลย
มีของให้ของจื้อฮะ นี่ฮะ
อุ้ยของครับจริงปะเนี่ยพี่
จริง
อะไรเยอะแยะ
เขาเรียกเป็นเสื้อผ้า custom ได้เหมือนอองเลยลองแกะดูสวย
สวยมาก
สองนี่เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่สิ
มันจะค่อยสวมก็ได้ เปิดดูก่อนก็ได้เฉยๆไอ้เหี้ย
ผิดจังหวะผิดจังหวะ
ต้องซักต้องซักก่อน
โอ้ยมันจะเฟี้ยวเกิน
โอ้โหมันจะเฟี้ยวมากเลย
โคตรเฟี้ยวพี่ชอ โอ้ยเตี้ยไปหน่อย Handsing bow can I marching bow Handsing bow can I bow say Hangi so but it's all man can't say bow
จอมพงแข้งข้างลอย ชูข้าวมาละคนตัว
แต่งเองเมื่อกี้ ขอบคุณครับผมครับ
นี่แกะนี้อันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้เสื้อ
เขาส่งมาให้เหรอพี่
ใช่เหรอสิ
ครับขอบคุณครับเยอะแยะมากมาย
ได้กันหมดได้กันหมดแต่ว่าอันนี้กูไม่ได้เยี่ยงงอนว่ะ
เสื้อได้เหมือนกันเลย
อุ้ยเฟี้ยว
สวย
สวยมาก
ใส่แฟนเลยใส่เป็นแฟนเลยสองคน
สวยมาก
โคตรจะแบบว่าคนเรนโบว์กัน
อันนี้ไม่กลับบ้านเหรอจ๊ะเนี่ยฮะไม่กลับบ้านเหรอจ๊ะ เฟี้ยว
โอ้โห
เฟี้ยวจัดเลย
แม่งโคตรอยากไปจัดจักเลยว่ะ
นี่อีกจ้าของจื้อจ้ากระเป๋าเป๋าผ้าจ้า
โอ้โหเยอะแยะอีกแล้ว
เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย
โจ้โมบาย
ใช่จ้ะชื่อร้านบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ครับรวมยอดรวมยอดโอเคครบทุกคนแล้วเหลืออู๊ดกับบิ๊กนะที่ยังไม่เจอวันนี้ ข้ามก่อนกัน โอเคครับผมและนี่ครับลูกคนใหม่นะครับผมของผมนะ <laughs> คล้ายๆเดิมเลยสีดำเหมือนกันแต่เปลี่ยนเป็น Mazda นะครับผมหลายคนก็ยุให้ผมนะครับแบบว่าอาร์มเอาเบนซ์ไปเลยเอา BM ไปเลยนะครับจริงๆแล้วก็ถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้นะครับแต่ก็การมีรถหรูไม่ได้มีผลอะไรกับผมมากเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วเราก็ฟังเสียงตัวเองนะครับไม่ต้องเอาตัวเองไปเทียบกับใครหรอกนะครับผมยิ่งเทียบกับใครยิ่งเห็นความต่างแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกนอยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเข้าใจตัวเองให้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่อยู่กับเราตลอดเวลาก็คือตัวเราเองนี่แหละนะครับวันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากก็ถ่ายชีวิตประจำวันให้ดูเหมือนเช่นเคยนะครับผมขอบคุณมากๆให้ดูจนจบ vlog นี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับผมติดตามใหม่ที่คลิปหน้าเลยนะสำหรับวันนี้เอลขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับบ๊ายบาย